บรูคเฮาส์คอลเลจฟุตบอลอะคาเดมี่ โรงเรียนมัธยมฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ
กลายเป็นฟุตบอลที่หาความคงเส้นคงวาไม่เจอครับสำหรับทีมฟุตบอลเยาวชนไทยชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ซึ่งไปล่าแชมป์อาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซียอยู่ในเวลานี้ สี่ เกมที่ผ่านมาต้องบอกว่ามีทั้งเกมที่ดีและเกมที่ไม่น่าจดจำนะครับ แม้ว่าสถิติตอนนี้เราจะลงเล่นไป สี่ เกม ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง ยังไม่เสียประตูให้ใคร แต่สกอร์ที่ยิงได้เนี่ยน้อยเหลือเกินแค่ หก ประตูเท่านั้นเองนะครับ สถานการณ์ถึงตรงนี้ทำให้เกมนัดสุดท้ายยังมีความหมายอย่างยิ่ง ทีนี้เราย้อนไปดูเกมที่เล่นกับอินโดนีเซียในแมตช์ที่ สาม ของ ทัวร์นาเมนต์นี้กันก่อน ต้องบอกว่าเป็นเกม เอ่อ เป็นเกมในครึ่งเวลาแรกที่เราเล่นไม่ดีเลยนะครับ ถูกอินโดนีเซีย ไล่ขย่มอยู่ข้างเดียว เจียนอยู่เจียนไป แต่ว่ายังโชคดีที่ในเกมแมตช์นั้น สามประสานของเขาหมายเลขเจ็ดครับ มาเซลินโย หมายเลขเก้า ฮอกกี้กาลาก้า รวมไปถึงหมายเลขสิบ โรนัลโด แล้วก็พวกแดนกลางอย่างฟิกกี้ นิโก้เนี่ยโชว์ฟอร์มกันได้ต่ำกว่ามาตรฐาน แต่อย่างนี้ต้องชมไปที่เกมของเราด้วย กองกลางสามารถลงมาช่วยบีบ ช่วยขยับพื้นที่ในเกมรับเนี่ยทำให้แนวรับสี่ตัวของเราที่ยืนขึงอยู่ในก่อนถึงผู้รักษาประตูเนี่ยทำงานง่ายขึ้นนะครับ สามารถที่จะสอดแล้วก็เก็บ พื้นที่ทำให้ไม่มีเปิดพื้นที่ให้กองหน้าสามตัวของเขาเนี่ย กระชากลากเลื้อย แล้วก็ในครึ่งเวลาหลังก็ต้องชมไปที่ซาวาดอร์กาเซียด้วย แก้เกมมาดีครับ เราเดินเร็วขึ้น เข้าไปบีบถึงบอลเร็ว ไม่ให้มี เวลาคิดสำหรับผู้เล่นอินโดนีเซีย ก็กลายเป็นว่าเกมในครึ่งเวลาหลังพอเขาขาดหมายเลขเจ็ดมาเซลินโยไปเนี่ย เหมือนกับขาดหัวใจในแดนกลางในเกมรุกของเขาไปเลย กลายเป็นทีมไทยของเรามาครอบครองบอลแล้วก็มีโอกาสที่จะปิดสกอร์อยู่ สองสาม ครั้งเน่งๆเนี่ยก็มาจากเสกสรรราตรีแล้วก็ทีกวิน ถ้าเปลี่ยนเป็นสักหนึ่งประตูสถานการณ์ถึงวันนี้อาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ แต่ศูนย์ ประตูต่อศูนย์กับหนึ่งคะแนนในแมตช์นั้นก็ยังมีความหมายเพราะยังเชื่อว่าในเกมถัดมาที่เล่นกับบรูไน บรูไนเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้เสียไปทั้งหมด เจ็ดประตูต่อศูนย์ สองแมตช์ แล้วก็มาโดนอีก สี่ ประตูต่อศูนย์ เท่ากับว่าเขาเสียไปถึง สิบแปด ประตู ยังยิงใครไม่ได้เลยในทัวร์นาเมนต์นี้ ก็มองกันว่ามาตรฐานของเราน่าจะขย่มบรูไนได้ไม่ยาก แต่ซาวาดอร์เปลี่ยนทีมอีกแล้ว วันที่เล่นกับบรูไนก็ต้องบอกว่าน่าผิดหวัง โดยเฉพาะเกมรุก เราไปมุ่งเล่นแต่ตรงกลาง เจาะจะเจาะตรงกลางเขาอย่างเดียว เหมือนมุ่งจะสกอร์จากได้สกอร์สูง ขณะเดียวกันการต่อบอลก็เล่นบอลสั้น สั้นจนเกินไป ไม่มีการบอลยาว ไม่มีการใช้พื้นที่ด้านข้างให้เป็นประโยชน์ ก็ทำให้เกมรับของบรูไนในวันที่เล่นกับเราเนี่ย เขาขึงได้ง่าย ป้องกันได้ง่าย ขณะที่เราเร่งมาก เร่งจนผิดพลาดไปเอง ยิงได้แค่สองประตู มาถึงตรงนี้ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์เนี่ยล่อแหลมต่อการตกรอบ เพราะอินโดนีเซียในวันเดียวกันเขาไปถล่มฟิลิปปินส์ห้าประตูต่อหนึ่ง ถึงตรงนี้เขามีลูกได้เสียดีกว่าเรา ขณะที่แต้มเราเนี่ยหยุดอยู่ที่ สิบ คะแนนเท่ากับเวียดนาม แต่ประตูได้เสียเราก็เป็นรองเช่นกัน นัดสุดท้ายเล่นกับเวียดนาม เสมอ ตกรอบสูงมากๆ เพราะว่าอินโดนีเซียจะเล่นกับเมียนมาในเกมสุดท้าย ก็มองว่าอินโดนีเซียน่าจะเอาชนะได้ คะแนนเขาก็จะแซงเรา ขณะที่ถ้าเราแค่เสมอ เราตอนนี้ลูกได้เสียสู้เวียดนามไม่ได้ มีโอกาสที่จะตกมาเป็นอันดับสามของกลุ่ม แล้วตกรอบแรก เกมเล่นกับเวียดนามจะต้องเล่นกันอย่างไรนะครับ เวียดนามทีมนี้สไตล์การเล่นไม่ได้แตกต่างจากทีมชุดใหญ่ของเขา จะเน้นโจมตีจากด้านข้าง โดยเฉพาะด้านขวาที่จะมีหมายเลขสอง ชาจัวพี ซึ่งเป็นแบ็คที่มีความแข็งแกร่ง ทะลุทะลวงไปกับบอลได้เร็วแล้วแรงปะทะดี ขณะที่แดนกลางเขาจะมีหมายเลขสิบสี่ครับ เหงียนวันเตือง เป็นตัวบัญชาเกม ดึงเกมลุกเกมรับอยู่ที่เท้าเขา ขณะเดียวกันหมายเลขสิบ กัปตันทีมก๊อกวันคัง ก็จะเป็นตัวที่ลงมาถอยมาเล่นต่ำแล้วสอดเติมขึ้นไปเล่นในจังหวะที่แนวรุก ลงมาเอาบอลแล้วทำชิ่ง double pass หนึ่งสอง ตรงนี้ถือว่าเป็นเกมที่อันตรายสำหรับทีมไทยของเรา โดยเฉพาะการยืนตำแหน่ง สี่ คน จะมีพื้นที่ว่างในการที่จะจับผู้เล่นของเวียดนามเนี่ยอันตรายจริงๆนะครับ ไม่เท่านั้นเกมของเราเนี่ยที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่ามันมีปัญหาในเกมรุก ถ้ากองกลางยังปรับเปลี่ยนกันไม่เลิกยังหาทีมที่ลงตัวเหมือนวันเล่นกับเมียนมาไม่ได้เนี่ย โอกาสที่จะเข้าไปเจาะประตูของเขาก็ยาก เพราะรูปแบบการเข้าทำของเรายังต้องบอกว่าเรามีน้อย แต่วันเล่นที่กับเล่นกับเมียนมาเนี่ยเราทำได้ดีแต่ซัลวาดอร์กาเซียเลือกที่จะเปลี่ยนทีมมาตลอดทั้งสี่แมตช์ยังไม่มีทีมที่ยึดโยงว่า สิบเอ็ด คนแรกจะเป็นชุดนี้ ก็เชื่อว่าในเกมเนี่ย นอกจากสามตัวที่ผมพูดถึงแล้วเนี่ย เขายังมีหมายเลขแปด เหงียนวันทูและหมายเลขเก้าเหงียนก๊อกเวียด ที่จะเป็นตัวสอดแทรกขึ้นไปทำ หมายเลขแปดหมายเลขสิบสี่จะเป็นตัวที่สอดเล่นจากแถวสองเบอร์สิบสี่เนี่ยครับจะเป็นคนเก็บตกแถวสองแล้วยิงไกลก็เล่นได้อันตราย ดังนั้น เกมนี้ต้องไปดึงฟอร์มจากการเล่นกับเมียนมา ทั้งเกมและก็เล่นกับอินโดนีเซียในครึ่งเวลาหลังกลับมาให้ได้ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสชนะ เพราะว่าเกมรับของเวียดนามก็แสดงให้เห็นแล้วว่าถ้าทำชิ่งเจาะตามช่องสี่ตัวที่เขายืนเกมรับเนี่ย มีช่องทางให้เข้าทำได้อยู่ที่เราจะทำได้หรือไม่แมตช์นี้ เสมอไม่เพียงพอ ต้องชนะเพื่อเข้ารอบเท่านั้น จะทำได้หรือไม่ วันพรุ่งนี้ครับ จะเป็นตัวตัดสินชะตากรรมของทีมชาติไทยของเราเตะ สองทุ่มตรงพร้อมๆกับที่อินโดนีเซียเล่นกับเมียนมาแล้วติดตามลุ้นกันครับ